สวัสดีค่ะทุกๆคน เจอ khun pink Japan อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาลี่จังออกไปเดินซัมโปะนะคะ แล้วก็ดึกมากด้วย ไม่ใช่ดึกค่ะ คือตอนนี้มันหน้าหนาวเลยนะคะ หน้าหนาวแล้วก็ยังไม่ถึง6 โมงเย็นเลยมืดมาก ไฟสว่างไสวหน้าคุณพิงค์แบบดูดิมิชาตระกูลลี่จังอยู่ข้างหลังค่ะ วันนี้จะลองพาลี่จังไปเดินอีกที่หนึ่งปกติลี่จังอะจะไปเดิน ออก ถ้าตรงไปก็จะขวามือใช่ไหมคะทุกคนที่เคยดูคลิปคุณพิงค์และจะลองพาไปข้างซ้ายมือลี่จังจะไปไหมทางที่มีต้นซากุระที่เป็น สถานีรถไฟค่ะ จะลองดูว่าลี่จังเขาจะไปกับเราไหมเพราะว่าปกติ ตอนนี้ลี่จัง5 ขวบเลยนะคะ ไม่เคยไปเลย วันนี้คุณพิงค์จะลองแกล้ง อยากจะพาไปปกติหมาที่บ้านก็จะพาเดินฝั่งนู้น มีลี่จังเนี่ยค่ะ เดินฝั่งนี้ ไปดูนะคะ ว่าลี่จังจะไปไหม ถ้าไม่ไปก็ช่วยไม่ได้ ก็ เรียบริมคลองเหมือนเดิม ตามเดิมที่เดิม <laughs> เหมือนเดิมค่ะ ไปกันค่ะ ไปกันค่ะ ลองไปนะคะ ไอลี่จัง อิกิมาโช go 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 ไปกันนะคะ ไปกันค่ะ อิกิมาโชภาษาญี่ปุ่นแปลว่า ไปกันค่ะ let's go นะคะ เราจะไปกันค่ะ อยากจะทราบว่าอยากจะรู้ว่าลี่จังจะไปตามเราหรือเปล่า นะคะ ปกติเขา ไม่ไปทางนี้มีคนก็จะกลัวนะคะ โอเคค่ะ ไปกันค่ะ ซ้ายมือก็จะเป็นมหาลัยนะคะ ร้านโอซูรุเมะเนี่ยดังมาก ค่ะ ขวามือไปกันค่ะนี่บ้านเรานะคะ ไปกันค่ะ ดูสิว่าลี่จังจะ ตาม ตอนนี้ก็ ยังไม่ถึง6 โมงเย็นเลยนะคะ ทุกๆคน แล้วก็ดึกมากแล้ว เพราะว่าหน้า หนาวนะคะ นี่ใกล้จะถึงไฟแดงละ ปกติลี่จังต้องเลี้ยวขวานะคะ แต่วันนี้คุณพิงค์จะลองพาเลี้ยวซ้าย และนางจะไปไหมคะ ลองดูนะคะอุ้ยไฟข้างบนสวยมากเลยที่วัด ค่ะ บนภูเขาอะนะคะ ทุกคนเห็นไหมก็ไม่เห็นก็เห็นแต่ไฟอย่างเดียว นะคะใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว คุณพิงค์จะลองไม่พาไปข้างขวานะคะเดี๋ยวจะลองไปข้างซ้ายกัน ให้หยุดเส้นลี่จังก่อน หยุด stop stop ลี่จัง ไปลูกเปลี่ยนทาง ลี่จังลี่จังชอบตรงมาเต้เดี๋ยวกดนี่ก่อนนะคะ กดรอไฟ ลี่จังจะไปไหนมานี่ลูกมา ลองดูสิลี่จังจะมาไหม ไม่ ข้ามทางลี้จังก็เปลี่ยนเส้นทางไหมลูกไปไหมไปไหมเอาลี้จังมาค่ะ ลี้จังมาค่ะ มาค่ะมาค่ะ ไปผ่านแล้วนะคะ โอเคแต่นางกลัวค่ะ ได้ไหมลูกกลัวรถไฟไหมลูกกลัวไหมลูก ไปต่อนะคะ กลัว ข้างซ้ายมือก็จะเป็น สถานีรถไฟนะคะนี่เป็นครั้งแรกของลี้จังมาทางนี้นะคะไม่รู้นางจะขับถ่ายให้ไหมคะ ไปกันค่ะ บรรยากาศ เรียบริมคลองสวยมากเลยค่ะและมีไฟก็สวยๆนะคะ นี่เป็นครั้งแรก ดูสิ ดีจัง โอเคค่ะนางจะชี้ฉี่แล้วค่ะ ก็ช้าล้างเหมือนเดิมนะคะ ช้าล้างให้เรียบร้อยไม่ให้มีกลิ่นนะคะ อ๋อแสดงว่าวันนี้ทั้งวันก็ปวด ฉี่นานมากแล้ว น่ารักมากเลย ไปไหนต่อลูกไปไหน ดีจัง ไม่เคยพามาทางนี้เลยค่ะ พาไปแต่อีกทางหนึ่งนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ตอนกลางคืนสวยสวย สวยไหมคะ เนี่ยต้นซากุระยิ่งหน้าซากุระสวยมากเลยค่ะ มานะคะทุกๆคนมาเด้อค่ะเด้อมีเก้าอี้หินอ่อนสภาพมาตำบักฮุงตำแครอทให้กินหมองนี้เด้อ ใกล้บ้านมากเลยทางเดินไปฟูชิมิอินารีนะคะนี่ตรงนี้ทางนี้เลยค่ะ ไปกันต่อนะคะ ลี้จังก็ทำภารกิจเรียบร้อยแล้วนะคะคุณพิงก็เลยต้องมาขอนั่งพักเบรกตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อดื่มนิดนึงแต่ลี้จังก็กลัวๆกล้าๆกลัวๆอยู่นะคะเพราะว่ามันไม่ใช่สถานที่ทางที่ลี้จังเคยเดินนะคะนี่คือข้างสถานีรถไฟแล้วก็จะมี ที่นั่งให้นะคะที่นั่งที่คุณพิงนั่งอยู่นะคะและตอนนี้ก็มีคนเดินไปมาเพราะว่าเป็นสถานีรถไฟค่ะ ลี้จังก็กลัวเขาพยายามลูบหัวอยู่นะคะ เหมือนบังคับลูกเลย แต่ก็อยากจะให้เขาเจอผู้คนมากมายนะคะ5 ขวบแล้ว5 ขวบแล้วค่ะ ปกติก็เดินอีกฝั่งโน้นก็จะไม่ค่อยมีผู้คนก็จะมีคนที่พา ลูกๆหมาๆเขามาเดินเดินกันขับถ่ายขับ อะไรกันนะคะฝั่งนู้นนะคะไม่แน่คือเมื่อกี้ก็แป๊บเดียวเองสงสัยลี้จังคงอยากจะ ไปฝั่งนู้นแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวคุณพิงค์ขอดื่ม น้ำของคุณพิงค์ก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาลูกไปนะคะ น่าสงสารมากเลยน้องกลัวมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปกันค่ะ รีบวิ่งก่อนเลย นี่ทางเดินกลับบ้านนะคะ ขวามือ ขวามือทางนี้นะคะ ตรงฝั่งข้ามคลองก็จะเป็นสถานีรถไฟค่ะ มีคนเดิน ลี่จังมาด่ะ ちょっと待って ちょっと待って รู้มากค่ะ รู้ โอเค เดี๋ยวไปกดไฟก่อน กดไฟนะคะ อยากจะทราบว่าลี่จังอะจะเดินซ้ายเดินขวาจะกลับบ้านหรือว่าจะไปต่อนะ ไป ข้ามทางค่ะ ไฟมาแล้ว ไปลูกไป ดูนะคะ ลี่จังจะไปไหนเอ่ย จะไปไหนเอ่ย กลับบ้าน กลับบ้าน ไวมาก ไวมาก ทำไมรีบกลับจังเลยลูก ปกติหนูไม่รีบขนาดนี้เลยลูก กลับบ้านแล้วค่ะ <laughs> น่าสงสาร เป็นตาอีโตนแล้วเนาะ บังคับแล้ว โอ้ย น่าสงสารขนาดเลย ทางกลับบ้านนะคะ อาจารย์สวยมากนะคะ ถึงบ้านกันแล้วค่ะ อย่างนี้แหละค่ะ เขาเรียกผิดที่ผิดทาง ก็ไม่มีใครอยากไป ลี่จังก็อยากรีบกลับบ้านนะคะ จะพาเดินตรงไปมหาลัยคงไม่ไปค่ะ ดูสภาพแล้วเมื่อตะกี้ ก็พาไปอีกที่หนึ่งก็ยังไม่ไปเลยค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตาม khun pink Japan พาลี่จังไปฉี่ฉี่ไปเดินขับถ่ายมานี่ก็อยู่มาตรงไฟอะค่ะ เพราะว่ามันมืดมาก หัวคุณพิงก็ล้านๆๆมาก ก็กลับมาแล้วค่ะ บังคับให้ไปอีกที่หนึ่งก็สงสารนางเหมือนกันนะคะ นี่กำลังจะเดินกลับบ้านกันค่ะ แต่ก็ยังมืดเพราะว่าที่มันมืดนะคะ เมื่อตะกี้อะถอยมาให้มันมีไฟจะได้เห็นหน้าสว่างไสวให้ดูดีมีชาติตระกูลหน่อยนะคะ อพาร์ตเมนต์ที่บ้านของคุณพิงเองนะคะ แล้วก็เนี่ยลี่จังอยู่นะ อยู่ตรงข้างหน้า นางคงโกรธแล้วค่ะ นางคงโมโห เพราะว่าพาไปไม่ใช่ที่ของนางนะคะ ก็ถึงบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดถูกใจ แล้วก็ดูคลิปคุณพิงให้จบด้วยนะคะ ไปกันค่ะ ทุกคน <laughs> ขอโทษจริงๆเลยนะคะ มันอาจจะมืดหน่อย ถึงบ้านแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ เมื่อตะกี้ไปที่สว่างไสว <laughs> นี่ก็มาสว่างไสวแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ เอ้า ติดอะไรอีกลูก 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 ติดรถ โอเคค่ะ ขอบคุณอีกทีนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามคุณพิงด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันอีกคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ はい、かわいい。まだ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 。はい、はい、はい、はい。りーちゃんもどうぞ。はい。りーจังกินข้าวแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามลี่จังค่ะ เด็กหญิงลี่จังอายุ5 ขวบค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะありがとうございますขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ。